เด็กน้อยคุมื้อนี้เขาแฮ่งหงอกเร็ว
สำบายดีพี่น้อง สาวสว่างคนอีสานมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า มื้อนี้ก็เป็นเช้ามื้อวัน อาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ อาทิตย์ที่ยี่สิบสามมื้อนี้ก็ได้ เป็นไดกันแน่เนาะสำบายดีกันอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ ม่วนในการเฮ็ดงานก็สิได้พักผ่อนละมื้อนี้ มาเว้าเรื่องผมงอกพี่น้อง <laughs> กับพี่พี่พักญาตินำกันเพิ่นว่าคันสาวสว่างโกกผมนี่สิ สิเป็นสาววัยทีนว่าซั่น <laughs> สาวสว่างสิสิปล่อยให้มันงอกกันหมดหัวซะก่อนพี่น้องสาวสว่างสิเฮ็ดให้ไหลใส่สีชมพูคิดว่าว่า มันคนผมงอกแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นนะ อันมสามก็งอกแล้วพี่น้องเอ้ยผมสาวสว่างก็ได้ สาวสว่างก็บ่อยากย้อมอยากโกกมันนี่ล่ะเนาะให้มันเป็นธรรมชาติ ก็พูดคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะห้องพักญาติก็ได้เรื่องนั่นเรื่องนี้
เว้า เว้าเป็นอยู่แต่จั่งใดว่า
<laughs>
อั่น ไปให้ไปไลฟ์สดน่ะเว้าบ่เป็น เว้าเป็นอยู่เว้าเก่งอยู่แต่หากไปไลฟ์สดบัดจักสิเว้าจั่งใด
ก็นี่ล่ะก็คุยกับพี่กับน้องเนาะเนาะเฮาก็คุยนี่ล่ะธรรมดานี่ล่ะมีหยังก็พูดก็คุยเนาะเฮาก็แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็เป็นจั่งซี้ล่ะ อัน ก็ชีวิตประจำวัน มันก็บ่ได้ไปค้าไปขายนำเพิ่นมันก็ได้อยู่จั่งซี้แหล้วสาวสว่างก็ได้ แต่กี้ก็เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ยายป่วยก็ ก็ได้ลาออกก็มาอยู่เป็นหมู่ยายก็ห้าปีแล้ว อัน เที่ยวแต่เสียเงินช่วงนี้พี่น้องเอ้ยแบตก็หมดทั้งแบตรถทั้งแบตมอเตอร์ไซค์บัดนี้ <laughs> มื้อนี้เพิ่นมันแก๊สหมด <laughs> สาวสว่างก็ได้ เอาดูแลกันไปเนาะพี่น้องเอ้ยอันอย่าว่าโป้เด้อพี่น้องเด้อสาวสว่างกันใส่เสื้อซับทั้งในอยู่ดอก อันเสื้อถักคุณยายใส่มาใส่มาโซ โซพี่โซน้องอีกแล้วโซลูกโซหลานอีกแล้วนี่ เสื้อถักฝีมือคุณยายพี่น้องเอ้ย ใส่อัน ใส่ให้พี่น้องอยากให้พี่น้องชมชมเบิ่งให้ผู้เฒ่านี่ละให้กำลังใจผู้เฒ่า พี่น้องเอ้ย เข้าเครื่องฟอกแล้วยายก็ได้ กำลังใจดีอยู่เมื่อยก็สู้ เมื่อยก็กิน อัน ชงอัน เฮลูบอย ชงน้ำหวาน บ่ขาดตู้เย็นดอก ชงคันทรงเมื่อยแหน่ก็จิบ อั่น เฮลูบอยหั้นล่ะ ผสมน้ำออกหวานหวานแหน่ ก็มีแรง อยากเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เลาก็ดาย นำต้นไม้ต้นใด นำผักนำหมี่เลาล่ะ มันเล็กเล็กน้อยน้อยอยู่แต่ว่ามันก็ เลาเฮ็ดละเอียดเนาะ เลาบ่ได้เอาสายยาง อั่น รดน้ำ ก็ต้องเอาบัวตัก บัวมา รดน้ำ อั่น ผักหมี่เลาก็ดาย
ตายแม่ใหญ่แมวหลงตีนข่อยถึงคักถึงถุงย่าง
ชีวิตประจำวันเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่
ก็เป็นจั่งซี้ล่ะก็จักสิอิหยังล่ะ
ใส่แนวบกหลังพร้อม
คิดฮอดพี่
ใส่แนวบกหลังพร้อมนั่น
คิดฮอดพี่น้อง คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องเราคือเก่านี่ล่ะ
ปวดหลาย ไผสิตายก่อนไผเนาะแมว โอ้จักละ
ไผก็สู้กันไปเนาะพี่น้องต่อสู้
ไผสิตายก่อนไผ บ่
<laughs> ม่วน ม่วนญาติก็เมื่อยนำคนไข้ ม่วน อั่น นำมานำกันก็เมื่อยนำอยู่เดะ พี่น้องเอ้ย ลางเทื่อก็มา มาพูดมาจามาจ่มให้กันฟังนี่ล่ะ ม่วนนอนก็นอน เสาร์อาทิตย์บ่ได้ไปโรงเรียนก็พา อั่น ตาพายายพาพ่อพาแม่มา เด็กน้อยวัยรุ่นก็ดาย ตื่นแต่ดึกแต่เช้า ต่อสู้เนาะ กับโรคกับภัยพี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณหลายหลายเด้อ ที่ให้กำลังใจก็ได้ เหมือนเก่าเช่นเดิมนี่ละ บรรยากาศก็ได้ ก็สิได้ออกเมือบ้านเหมือนเก่า <laughs> มื้อนี้สิไปส่งแม่ชีไปจังหันก่อนมื้อนี้ หมู่เขาเจ้าไปแผ่ผายเงิน อั่น บุญก็บ่ได้ไปดอกมื้อนี้ เมื่อวานนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย จั่วสิ อั่น จั่วสิออกห้องไตเนาะ ก็หมู่เขาก็สิไปแต่เช้าหั้นล่ะ มันอากาศ มันอากาศมันร้อน ยามกลางวันก็ได้ มันแดด แดดจ้าโพด <coughs> การ ก็จั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อแต่ละวันก็ได้ คุณยายก็ได้อั่นห่อข้าวมากินอยู่มื้อนี้ก็ได้ต้มไข่กับอั่นปิ้งเครื่องในไก่พี่น้องเอ้ย คุณยายก็ได้มื้อเช้านี้ก็ปั้นกินแต่ตีสามครึ่งพู้นล่ะปั้นกินข้าว ตอนตอนยามเช้าก็นึ่งข้าวเหนียวเพิ่นก็ปั้นกินซะก่อนกินกินข้าวกินยาก่อนสิมานี่ เจ็ดโมงก็เข้าเครื่องมันเมื่อยเนาะผู้เฒ่าเนาะเพิ่นก็สิเมื่อยท้องเพิ่นก็สิเมื่อยก็หาข้าวไปกินอีกรอบสอง ก็หุงข้าวเจ้า กินข้าวเจ้ายามอั่นเจ็ดโมงก็ได้ เที่ยงก็กินข้าวเที่ยงข้าวเหนียวแลงก็กินอั่นข้าวต้มใส่ไข่ <laughs> วนๆเวียนๆไปจั่งซี้แหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ละมื้อแต่ละวัน แม่ชีก็สิอยากกลับเมือบ้านก็สิได้ไปส่งบ่วันจันทร์ก็วันอังคารนี่ล่ะ อยากเมือไปส่องเบิ่งเรือนเบิ่งซานเลา อั่นคันลูกชายเพิ่นลงกรุงเทพแล้วก็สิได้บอกให้สาวสว่างไปรับอีกละบ่มีหมู่อยู่เดะโตนเลาเนาะเลาก็แปดสิบเอ็ดย่างแปดสิบสองล่ะลูกหลานก็บ่ได้อยู่เรือน เขาก็ลงไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานกรุงเทพบ่มีผู้เบิ่งเลาก็ลิโตนกันพี่น้องเอ้ยก็ได้รับกันมาอยู่นี่ล่ะมาอยู่นำลูกนำหลานคือเก่า พาเลาไปส่องเบิ่งเรือนเลาก่อน ไปเฮ็ดตามาก็มันเฮ็ดหยังก็ยังหนักบ่ได้แต่ปานนั้นก็อยากไปอั่นตลาดนัดน่ะโอ๊ยจักแม่นพากันอยากไปสองคุณยายนี่ ใจสู้ขนาดคันว่าคันว่าไปหาซื้อของ <laughs> ยังสิได้ไปแวะร้านนั้น อั่นร้านผ้าห่มอีกเดะพี่น้องเอ้ยอยู่ทางบ้านเชียงเนี่ยคันไปคันไปส่งแม่ชีก็สิไปไปแวะเบิ่งผ้าอีกพี่น้อง คุณยายเลาอั่นนั่นเลามักเลามักสะสมเลามักสะสมอั่นผ้าผ้าห่มผ้าปก สมัยแต่กี้เพิ่นก็อั่นลำบากเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องมาเยี่ยมมายามก็บ่มีผ้ามีแพรมีแต่เสื้อผ้าคาคิงมาเป็นครอบครัว เราก็เลยอยากซื้อซื้อมาตลอดพี่น้องเทิงเทิงตำเทิงเฮ็ดเทิงเทิงซื้อยังบ่ถอยสิได้เอาอั่น อั่นผ้าห่มไปให้เขาอั่นอันนั้นอีกอยู่แต่กี้ก็เย็บเองอยู่บัดนี้ก็บ่นี่ล่ะเพิ่นสิไปให้อั่นเสี่ยวเพิ่นเบิ่งให้ผ้าห่มโบราณเพิ่นสมัยแต่กี้ไปซื้ออั่นใส่ผ้ามาใส่อั่นฝ้ายหั้นนะพี่น้อง เพิ่นเก็บฝ้ายได้อั่นสามอั่นกระสอบพู้นน่ะเอาไปหว่านไว้อยู่อั่นอยู่นาอยู่บ้านท่อนพู้น
What?
น้ำพุ่งใส่เจ้าของ
คนผู้ไทยเนาะพี่น้องเนาะ พวกผู้ไทยเพิ่นก็คนขยันนั่นล่ะคนอีสานเราเพิ่นเพิ่นเคยเฮ็ดจั่งซี้ประเพณี อั่น คนไทยก็สิคือกันทุกภาคอยู่หั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นเพิ่นเคยเฮ็ดแต่คนโบราณ ว่าพื้นเฮ็ดหมี่เฮ็ดไหม ซั้นละพี่น้องสาวสว่างก็ อั่น ก็นี่ละ ภาพบรรยากาศก็ได้มื้อนี้ ก็สิได้เข้า เข้าเมือบ้านเด้อบาดนี้ ไปแต่งแนวอยู่แนวกินให้ อั่น คุณแม่เพิ่นไปจังหันก่อน จั่งสิได้กลับมาหาคุณยาย ชีวิตประจำวันสาวสว่างเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมก็ได้ สาวสว่างก็ขอขอบบุญขอบคุณดีใจหลาย พี่น้องค่ะ เขามาให้กำลังใจดีอยู่ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ได้คำพูดวาจาการกระทำอันใดบ่ถูกต้อง บ่ อั่น ถูกอกถูกใจหรือว่า อั่น ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อั่น มื้อนี้สาวสว่างก็ อั่น สำบายดีจ้า